สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
เราจะไปเที่ยวไหนกัน
เราจะไปซาฟารี
กาญจนบุรี เพราะว่าเรายังไม่เคยไปกันเลยใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยจะลองไปเที่ยวที่กาญดูใช่ไหม
ใช่
เออ
วันนี้ก็จะเรา
วันนี้มีใคร
ฮิปโป มันเหม็นมาก
วันนี้มีใครไปด้วย
หนูชอบ
วันนี้มีใครไปด้วย มีหมากระเป๋าไปด้วยหนึ่งตัว โอเค
วันนี้ก็เราก็จะวางไปอยู่แล้วนี่ก็มัน เช่น
มันบ่นอะไรของมันเนี่ย น้องมันบ่นอะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยว
ซาฟารีที่นี่ไม่เหมือนที่หนูเพิ่งไปกันมารู้เปล่า
นาน หนูเจอ
ไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้ มันจะ
เปิดให้หน่อยครับ
อันนี้เขาจะมีรถเหมือนเป็นรถบัสให้เราเข้าไปนั่งแล้วยีราฟอ่ะก็จะเอาของเข้ามาในรถ
จะเป็นนารา พ่อเร็วๆนารา หนูอยากให้อาหารยีราฟอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยให้
หนูขอดูได้ไหม เราก็อยาก
อาหารใช่ไหม
ไปแม่ถือให้ก่อนมา
พาขึ้นไป
ไปนั่งข้างหน้าเลยอ้วน
ฟ้าขึ้นไป
ไม่เอาหนูก็นั่งเฉยๆนะ
ชานั่งชาไปนั่งหน้าก็ได้
มันมีนี่อยู่
เอาเหรอ
อืม
อ๋อชามานั่งนี่ สนุกเหรอ รถเพิ่งออกเองนะ รอดูสัตว์ดิมีสัตว์เปล่า อ้าวเปิดจกแล้ว
แม่สัตว์แล้ว
กวางไงกวางเผือกด้วย
เอ้ย
ยื่นให้กวางกิน เห็นไหมยืนหนูยืนดิ นี่เด้
โอ้ใครแย่
ดูน้องดิน้องมารอกันเต็มเลย
โอ้ย
น้องจามเหรอ
<laughs> มาเหมือนอีเตี้ยเลยนะเสียง
เหรอ ดูน้องดิ
เอาดิ โอ้ยอีเตี้ย อันนี้นะนี่นะ
อืม
ชี้ใครจะเอา
น้องแย่งกันใหญ่น้องหิวไง
ไอเตี้ยให้ใหญ่
ไปแล้วบ๊ายบายน้อง
บาย เขาจะเดินตาม
เออ
อันนี้คือโซนยีราฟต่อไป
อืม เดี๋ยวต่อไป ดูหมีมันนอนเด็
มีควาย
ฮะ
มีควาย
หมีขอ กินไหม
กินไอตัวเนี้ย อันนี้ให้แม่
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เออ อ่ะเร็ว หนูให้ไม่ถึงใช่ไหมอันเนี้ยมันสั้น
เมื่อกี้ไอตอนนั้นมันขอบคุณครับ
อืม น้องเคี้ยวอยู่ อ่า
ทำไมอ่ะ จ้าจ้าจ้า
เสือหิวเนื้อไหมหิวเนื้อเด็กไหมเสือ เสืออยากกินเนื้อเด็กไหมมีเด็กอยู่คนนึงเนี่ยบนรถ นี่ก็มีอยู่ใต้ต้นไม้
น้องเดินมาหาเลย หรือเปล่า เดินตามมาแล้ว ดูเตี้ยกลัว
อันนี้สุดท้ายนะครับอันนี้สุดท้าย มีคนเลยนะครับอันนี้สุดท้าย
เอาไม่เอาให้น้องทีละชิ้นละอ้วน เราหมดแล้วเราให้เขากินหมดแล้ว เขาก็เลยไม่มาสนใจเรา แล้วหนูกลัวน้องทำไมอะ ฮะ น่ารักกลัวน้องทำไม
มีแครอทอยู่บนตัวนี้ฉันรีบหยิบโยน
หมดแล้วในโซนตรงนี้หมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องไปเดิน ชอบไหม แต่เมื่อกี้เห็นหนูมุดใหญ่เลยอะ ตกใจเหรอ
เมื่อกี้ให้อาหารอะไรมา
ยีราฟ
อาหารยีเลิฟเหรอ
ยีที่ มันเริ่มมา ตรงรถไฟฟ้าเลยนะแล้ว มันก็
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครร้อง หืม
แล้วดิฉันได้ยินเสียงพี่ไหมพี่ดังลั่นเลยอะ
หนูกลัวน้องกันเหรอ
กระต่ายยักษ์
มีช้างด้วยตรงนู้นน่ะมานี่ เดินไปทางนี้ก็ได้ไป
นู่น
เห็นไหมเห็นเมียแคทไหม
ชะเง้อมอง
นารานี่นารา มันเหมือนกระต่ายเลย
อืม เหมือนกระต่ายผสมกับกวางอ่ะ เขาจับตูดตัวเอง มีตุ๊กตาด้วย เนี่ยมีตุ๊กตาให้น้องด้วย
ตลกอ่ะเฮ้ยไปแล้ว
จะนี่เหรอ
ตัวนี้ตั้งใจ
ไก่ตัวนู้นน่ารักดีสีมันสีเทา เฮ้ยมาดูตัวนี้ มีขอป่ะเนี่ย มันมีขอเลยอ่ะ
ไปให้อาหารกระต่ายวันนี้ อยากให้ตัว
อ๋อ
นู่นนาราไปซื้ออาหารกระต่ายตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะให้ กระต่าย
นารามาฝั่งนี้
ไปเดินไปเร็ว
ให้กระเป๋าฝั่งนี้ มามาฝั่ง มาเข้าไปนาราเข้าไป
เข้าแล้วก็รีบปิดประตูเดี๋ยวน้องออก
เข้าไป เข้าไปเข้าไป ขาเข้าไป เอาไปเข้าไป เข้ามาเดี๋ยวน้องออกดาราเดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวน้องออก
เฮ้ยนาราเจอเพื่อนสกายกับสตาร์แล้ว นู่นไงเพื่อนสกายกับสตาร์
เฮ้ยมาแล้ว
เดินมาดิมา
ระวังตกระวังตก น้องอย่าเล่นด้วยน้องไม่ทำอะไรหรอก
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้
เนี่ยนั่งลงดินั่งให้เดี๋ยวน้องก็เข้ามา น้องมารุมกินกันใหญ่เลย
เฮ้ยตัวนั้นไป ให้ใครกิน นะจ๊ะ
เป็นตัวสีน้ำตาลเนี้ยสวยดีนะ
เฮ้ยไม่มาเต็มจังเลยเนี่ย
น้องมันแก่กันหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
จะกินว่าไง มาว่าหลับ พ่อ อันนี้เหมือนที่พับมัน เลี้ยงเลย
สีน้ำตาลมาเลี้ยง มามา
นกกระจอกเทศ
จะเป็นน่ารัก
น้องเมื่อกี้น้องมาจิกกระเป๋าใช่ไหม กวางกวาง น้องกินอ้อย
อันนั้นมันตัวปลอม
มีตัวจริงด้วย
นั่นน่ะ
ตื่นมากินไอชากับไอลาหน่อยเร็ว
มันจับไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
จับไม่ได้ค่ะตัวมันอันตรายอย่าเอามือแหย่เข้าไปนะ
นู่นเห็นไหมตัวนู้นน่ะมันแอบมองอยู่ในน้ำอ่ะเห็นเปล่า
เห็นไหม
มันลืมตามองอยู่อ่ะ
เนี่ย เห็นไหม นั่นน่ะ
ในน้ำอ่ะ
โอ้ยมันเป็นลูกของมัน
มันแอบเหลือกตา
เราจะดูโชว์กันไหมอ่ะไม่ดูหรอกเนาะ เออเฮ้ยมันอยากกินเด็กไงมาเร็วเด็กอยู่นี่มากินเด็กเร็ว เร็ว มีเด็กสองคนตัวหนึ่งอ้วนตัวหนึ่งผอม เลือกกินเลยมันคงอยากกินตัวอ้วนแน่ๆเลย ใช่ไหม ถอดแมส